แต่คราวนี้คือไอ้ช่วงที่มันไม่มีโควิดน่ะ เราดูแลลูกได้นึกออกไหมฮะ
ครับ
แต่พอโควิดมาปุ๊บเนี่ยอุ้ยอย่าว่าแต่ลูกเลยตัวเองยังไม่รอด นี่ก็ได้ครับลูกทุ่งเพื่อชีวิตก็ได้ครับ
โอเคพี่
ครับ รับตังทอนไหม
ไม่ต้องอะไรพี่
ครับโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ มีได้ยินข่าวว่ามีนักดนตรีเจอพิษโควิด ไม่มีงานไม่มีการทำมายืนขายแผ่นอยู่กลางสี่แยกนะครับ แยกชัยมงคลนะครับน่าจะไม่ผิดตรงนี้ถนนสายสามศูนย์สี่ เขตพื้นที่อำเภอเมืองนะครับตำบลชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเราก็เลยลองมาดูว่า เขา มีรายได้บ้างไหมกับการมาขายแผ่นซึ่งทุกวันนี้ไม่ผมอย่างผมนี่ เรียกว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่รู้เขาขายได้ไหม และหลายๆคนคอมหลายๆตัวก็ไม่มีที่เปิดแผ่นแล้วนะครับแต่ว่า แกยังมาตั้งขายอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ายัง ขายได้อยู่ไหมนะครับ เราเลย ลองมาดูที่แยกชัยมงคลนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของ การทำมาหากินของศิลปินที่ตกงานในช่วงนี้นะครับ มาชูป้ายขายแผ่นที่ทำเอง ทีมงานก็ตามทำข่าวนะครับ ก็ต้อง ข่าวที่เราทำก็ ไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วจะได้ ออกอากาศไหมก็ต้องไปลุ้นอีกทีนึงครับแต่ว่าด้วย หน้าที่ก็พาทีมงานลงพื้นที่มาถ่ายทำ
ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางปลอดภัยเจอไฟเขียวนะครับครับโชคดีครับ สวัสดีครับ
กลับบ้านที่ปักธงชัย ผัวไปมีผู้ใหม่ สุดเสียใจท้องใสกะกิ้ว ไปรับจ้างเย็บผ้า อยู่หน้าโรงพักสีคิ้ว หลงมักคนยิวหน้าใสใสไรสิวล้อลอ
ประเด็นที่มาขายตรงนี้เพราะว่าช่วงโควิดนะครับ คือช่วงโควิดนี่ก็คือไม่มีงานแสดงเลย ไม่มีที่เล่นเลย ร้านอาหารมันปิดหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีรายได้ นะครับก็เป็นอาชีพอาชีพ เลี้ยงตัวเองและครอบครัวนะครับ ประกอบกับตัวเองนี่ก็ก็ก็มีลูกๆอยู่สองคนเนาะ ก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ก็ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดนะครับบังเอิญเดินทาง เดินทางผ่านเส้นนี้บ่อยๆนะครับ ก็เห็น คนขายพวงมาลัยนี่แหละนะครับเอ๊ะเขาเขาก็ยังประกอบอาชีพได้นะ ทำไมเราไม่ทำเหมือนเขาบ้าง ลองดูไหมประมาณนั้นประเด็นเนาะ มันก็จุดประกายขึ้นมาก็เลย ไปคิด นะครับ ที่ถามว่าที่เราเราจะทำรูปแบบไหนเอาเพลงอะไรยังไงนะครับก็บังเอิญมีอัลบั้มอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองเนี่ยทำมาสามอัลบั้มชุดที่สาม ก็เลยไปคิดเลือกเพลงที่คิดว่าดีที่สุดนะครับก็เลยเอามารวมในอัลบั้มนะครับออกแบบปกเองอะไรเองหมดนะครับก็
งานอะไร
รับงานทั่วไปนะครับ ก็งานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ใครจ้างเราก็ไปไปทุกจังหวัดแหละโซนอีสาน
แต่ไม่ได้ประจำร้านใช่ไหมครับ
อ่าก็มีบ้างครับบางทีครับแล้วแต่ข้อตกลงของทางร้านนะครับ
สำหรับภาระที่เราต้องแบกรับในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้มีมีอะไรลำบากบ้างพี่ช่วยเล่าให้ฟัง
โอ้ทุกอย่างเลย นะครับตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยครับสบู่ยาที่ฟันค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่เนี่ยทุกอย่างเลยครับเพราะว่าเขาเห็นว่าเรา อาจจะดูแลไม่ไหว นะครับก็เลยเอาไปอยู่ด้วยนะครับอ่าก็แต่ตอนนี้ก็คือยังขาดในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องส่งเขานะครับเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่ไม่ไม่ไหวเลย นะครับก็เลยออกมาแบบนี้นะครับพยายามเผื่อจะมีคนช่วยเหลือ <laughs> ครับเผื่อจะได้ไปหาลูกบ้างไปเจอลูกบ้างเนาะ
วันนี้ขายได้กี่แผ่นยังไงบ้างครับ
วันนี้เพิ่งมาได้เมื่อกี้คุณพี่ก็เห็นนะสองแผ่นนะครับเพิ่งจะได้สองแผ่น ครับ
ขายถึงกี่โมงถึงกี่โมงพี่
ก็ไม่แน่ครับเอาจนหมดแรงบางทีเราเดินไป มันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วท้อแท้ก็ก็หยุดนะครับหยุดหยุดแล้วก็ ไปตามร่มไม้ไปหาอะไรทานบ้างก็กลับมาใหม่ เอาจนหมดแรงเต็มที่ก็ประมาณสักบ่ายสามโมงนี่ก็ไม่ไหวแล้วครับมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆฮะครับ
อยากให้ฝากสำหรับคนที่อยากมาช่วยอุดหนุนพี่อยู่ตรงไหนครับขายตรง
อ๋อขอฝากด้วยครับผมเองก็ อันนี้เป็นเป็นเส้นตัดใหม่นะ เอ่อมาจากถ้ามาจากโคราชเนาะมุ่งหน้าไปปักธงชัยนะครับ ก็ ผ่านแยกสวนสัตว์ เลยมาก็จะเห็นอีกแยกหนึ่งนะครับที่เป็นแยกตัดใหม่เลยนะครับ อ่าเลี่ยงเมืองเนาะนะครับตรงสี่แยกไฟแดงผมอยู่ตรงนี้แหละ นะครับก็ไม่แน่นอนเรื่องเวลานะครับ อ่าอาจจะเช้าบ้างเที่ยงบ้างนะครับประมาณนี้ครับบ่ายๆบ้างนะครับเจอกันได้ครับถ้าถ้าเธอบางคนก็ช่วยช่วยหน่อยนะครับช่วยสนับสนุนหน่อย ครับเป็นเพลงที่แต่งเองร้องเองนะครับแล้วก็ขายเองครับครับ
ครับผม